กระเบื้องเพิ่งปูนะครับผมทุกท่านฝนก็มาอีกนะครับผม เนี่ย ฝนก็มาพอดีเดี๋ยวจะหาผ้ามาคลุมไว้ก่อนเนาะ เอาผ้า ช่วยได้หน่อย เดี๋ยวคลุมไว้ ผ้ามาคลุม เดี๋ยวเอาผ้ามาคลุมไว้ก่อนนะครับผม ครับ คลุมไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว ฝนชะล้างครับ เดี๋ยวของของเราจะเสียหายนะครับผม อาจารย์สุขออนุญาต เพราะว่าชุดนี้เพิ่ง นั่นเนาะเพิ่งใส่ปูนใหม่ ช่วงปลายๆเพิ่งใส่ปูนใหม่กันไว้ จะได้ลด ความเสี่ยง นะครับผมช่วยได้ฝนตกมาครับผมโอ้โหทุกท่าน กำลังปูมาดีๆ ฝนก็มานะครับผมงานรั้วก็ เรียบร้อยเลยครับทำอะไรไม่ได้ งานรั้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม เปียกหมดเลย วันนี้ก็อ่ะ เก็บของครับล้างเครื่องมือ <laughs> ล้างเครื่องมือวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ เพราะว่าฝนตก มาแรงเหลือเกินนะครับผม ฝนตกแรงครับทุกท่าน โอ้ บรรยากาศ จากรถไฟ นะครับผม ไม่หยุดง่ายอาจจะมี เดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยววันอังคารนะครับว่ามันมีหลุดมีร่อนไหมนะครับผม ก็ช่วงประมาณนี้ที่ฝนลงมานะครับผมตอนนี้ก็ยังตกอยู่ไม่ไม่หยุด นะครับก็แรงอยู่นะครับผมทุกท่าน โอเคครับผมคลิปนี้เราก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะ กระเบื้องของเราก็อาจจะมีร่อนเสียหายหน่อยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวแก้ไขกันนะครับผม ฝนฟ้าอากาศเนาะกับธรรมชาตินะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ